นะครับมาพบกับผมช่องป๋าติมออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ เอ่อมามาดูรันอินห้าสิบมิลกันนะครับ รถเชงครับคันนี้
ส่งส่ง
ไปดูกันเลย ส่งอย่างก่อน
ส่งซิงส่งซิงเหมือนรถซิง
ส่งเซง เนาะเอาเอาไปดูกันเลยครับ มาดูนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบเครื่องนะครับตัวนี้
ลองใส่โอเค
ผมมาไม่ทันนะครับ จะเป็นเสื้อ ห้าสิบมิลนะครับ นี่เป็นเสื้อของอย่างก่อน
น้ำเพชร เสื้อแก้ม
นี่จะเป็นเสื้อแคมลูกของน้ำเพชรนะครับ
ยำยำเนี่ยแต่ของ
มาดูนะครับ
เบอร์สิบหกสิบหกสิบเจ็ด นี่
ขายแรงบอโอเค นี่ครับกำลังประกอบครับรอรอชมรอฟังเสียงเลยนะครับ ตอนนี้ เราฟังเสียงเครื่องเลยครับ จะชี้ให้เบิ่งมองไหนก่อนเลย เลื่อนเนี่ย
เดียวมันจะล้มเวฟเลย
เลื่อนจะเป็นเดิมเลื่อนเลื่อนเดิมนะครับตัวนี้ เลื่อนเดิมติดรถเลยครับ ลูกจะเป็นลูกห้าสมินของ ของช่างบ่อน้ำเพชรเนี่ย ของช่างน้ำเพชรนะครับ กับแคมนะครับ นี่กำลังทำการประกอบนะครับตอนนี้ รีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ ชุดหลังนะครับ มาดูชุดหลัง ชุดหลังจะมีดุมย่อนะครับ นี่ อันนี้เป็นดุมย่อนะครับ อาจจะประมาณพันกว่าบาทมั้งดุมย่อราคาตอนนี้
ง่าย
ฮะ
มันง่าย
ดุมย่อหลัง
เทียบบ้างกับรถกู
อันนี้เป็นอาร์มอาร์มย่นนะครับ ไม่รู้ของอะไรครับอาร์มย่น
มันใหญ่นำ น็อตอีกเลย
ยน
ย่นอะไร
ยนสุดคานว่ะ
โอ้ย่นสุดคานนะครับตัวนี้ <laughs> จับมับเลยครับ
ยนสุดคานคานกลุ่ม
นี่คันกลมนะครับ ตัวนี้เป็นคันกลม
ผู้ขานบริไฟแน่น ไม่พออยู่นะครับ
จะเป็นท่อที่เด็ดมันจะเป็นท่อล็อตซ้ายนะครับ ตัวนี้ ท่อออกซ้ายครับ นี่สูตรใหม่ ท่อเจมนะครับเลสซิ่งเหมือนเดิม สเตอร์จะเป็นเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบหกสิบสี่
ยี่สิบหก ข้างหลังนี่ยี่สิบหกครับ ข้างหน้าสิบสี่นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าวิ่งได้หรือเปล่าเพิ่งประกอบวันนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ เห็นแล้ว น้ำเพชรครับนี่ น้ำเพชร เอ็น พี Racing Shop นะครับ สนใจสั่งได้เลยครับ
ข้าวดีดิยา
ไอ้มันยะอี
นี่นะครับโฆษณาให้เลยครับ
การเรียนวิทยา
ข้างล่างจะเป็นของช่างเดชอยุธยานะครับ อันนี้เป็น
ข้างละ
รันวะ คอซิ่งวะ
ลั่นนะ ข้างล่างเลยจะตามสองใบ
มีทุกค่ายบ่เย็บลองทุกค่ายแล้วคันนี้
เรามีแต่ของแห้งของ เต้าหู้ละ
ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทรงรถให้ดูอยู่นะครับ เอามาดูชุดชุดล้อกันนะครับข้างหน้าจะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ ขอบสิบเจ็ด น่าจะหนึ่งจุด
ของเทียนเด็ด
หนึ่งจุดสองนะครับตัวนี้
รถยังใส่ก็ได้
ของมันไซครับ โลหนึ่งจุดสองยางจะอยู่ สี่สิบห้าเก้าสิบนะครับยางเกมเตี้ยครับ
อะไรโอเค
ลายกับแก้ประเดี๋ยวนี้
อะไรโอเคได้ยังนี่ก็เดียวกับอย่างโลโก้โลกมันน้อย
นี่ครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับข้างหลังจะเป็น ขอบสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งจุดสองนิ้วนะครับตัวนี้ โอ้คือสะเนือนนะว่ามีกันสั่นเนาะ โอ้ทรงได้เลยคันนี้ อย่างเท่เลยวะ
ยังเทใช่ปะ
มันตะกะเตียนใช่เนาะ
เบอร์เบอร์สิบเจ็ด
ทีนี้ โอ้สะเนือนแต่กองก็ได้มือเส้นท่านแต่กล้องก็หิวข้าวนั่นได้กินข้าวอยู่นี่ สิทธทศแท้ นี่ครับต้นไม่ได้ไม่ได้ตัวนะครับ ของจริงครับอันนี้ เพิ่งเปลี่ยน นี่
บริเวณบริเวณลูกมันได้เลยฮะ
เออคนละลูกเนาะ
ลูกบักใหญ่เลย
คือลูกใหญ่แท้อย่างว่าอยู่เลย นี่ครับลูกเดิมมันเด้อ
ลูกเดือว่าสุด
เอาความคือซนนะ
จะ
เข้มดิ
ใส่แคมแต่งบ่ มันใส่บิดแคมหรอวะ
บ่บ่บ่มีอันนี้เขียน
บ่เราบิดแคม
เบิ้งเขาตีตีงอครับเขาไหน
ผมไหน
งอเออ
คนนี้ฮะ แค่คนตี ตีอะไรเนาะ
รันอินนะครับวันนี้ประกอบรันอินครับส่งงานพรุ่งนี้นะครับ สั่งเอฟมองกุ้ง
โอ้ขอโทษ
ใส่ขอโทษ
โอ้เจ้า
นี่บ่ โอ้มือคือเส้นเดี๋ยววะ
หิวเขา ต้องหิวเขา
โอ้เส้นอะไรเนี่ย โอ้เส้นเส้นเส้น มือเส้นแต่
ฉันฉันว่า
ตรงแล้ว
นี่ตอนนี้ก็จะมันเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตอนนี้
เนี่ยเป็นน็อตจับเทียนบนในกล้อง
ก็จะได้ติดเครื่องแล้วนะครับ
เนี่ยสิ
ผมมาไม่ทันนะครับตอนมาขับประกอบ
โตน็อกฟัง
โอ้ น็อตเบอร์เบอร์เบอร์สิบอะ
ผู้ใดมาอีกนะไปท่งบ่
แล้วยังเอาบ่เปะ
เราเป็นน็อตจับไว้เลย
โอ้ โซ่บ่น่าแข่งปานนั้นนะกูตัดเทื่อก็ได้
นี่ครับ เหลือแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ เหลือแต่เติมน้ำมันเครื่องแล้วก็สตาร์ทเลย
เบอร์สิบเบอร์สิบ
มือเซ็นในจังหวะหิวเข้าแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็จะเจ็ดร้อยสี่คนแล้วนะครับ เจ็ดร้อยสี่ sub แล้ว ให้ถึงพัน sub ไวๆนะครับแจกแน่นอนครับสติกเกอร์ครับ
จะจะแผ่น
ร้อยแผ่น
เอาเอาแบ่งข่อยเด้อ
อ่าแจ๋วเหรอแจกไว้แผ่น
เอาแบ่งข่อยเด้อ
แจกสติกเกอร์นะครับร้อยแผ่นครับใคร ใครทันก็ได้นะครับใครไม่ทันก็รอบหน้าครับ
มันขาดแล้วเนาะทอทาง
นี่ลูกมือครับลูกมือสั่งเอฟ วิชานี้เรียนมาจากป่าเตยนะครับ
อ่า เดี๋ยวมาขึ้น
เป็นบ่จะ
เป็น ศูนย์จุดแปด
มึงเข่งมันมันเครื่องกล่องฮะ
เอ๊ะทำอะไร
น้องแค่ ชีมอยู่ปะ ชีมชีม แม่นโพส ดีฮะฟังกล่องนี้
ติดเครื่องคู่คู่คู่
เอาไปดูตอนสตาร์ทเลยนะครับตอนนี้ ไปเลยครับ นะครับมาฟังติดเครื่องกันเลยนะครับ นี่ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเอาเลยเลย นี่ครับ ลูกห้าสิบมิลครับของช่างน้ำเพชรนะครับ จะมี เสื้อกับแคมนะครับเสื้อแคมลูกนะครับ นี่นะครับ เอามาฟังเสียงกันเลยนะครับลองเซิร์ฟๆดูก่อน พอพอเดี๋ยวเขาด่า นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกห้าสิบมิลครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ยังไม่ได้ไล่ดูนะครับ ยังไม่ได้ลองวิ่งเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับด้านล่างเลย ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามให้ด้วยนะครับพันซับไวๆครับ ไปแล้วครับ